เอาวันนี้ก็เนาะ เดี๋ยวนั่งเอาภาวนา เตรียมอุทิศบุญสักหน่อยหนึ่งเนาะ ให้มันได้ประโยชน์สักหน่อยว่าเออเรา รวมบุญกันแล้วก็จะได้อุทิศออกไป อันนี้เป็นการโปรดสัตว์นะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของเรา เนี่ยมันมันร่มเย็นนะมันสงบร่มเย็น วางทุกอย่างเนาะ สำรวมจิตใจไม่เอาอะไรเลย มันเอาไม่ได้อยู่แล้วยึดไม่ได้ คือของเรา ธรรมะเดี๋ยวนี้มัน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 รู้หมดแล้วมันเลยไม่อยากพูดอะไรเลย ไอ้ส่วนเรื่องสมาธิ เรื่องความต่อเนื่องมันเป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติมันต้องทำ ถ้าไม่ทำจิตไม่มีกำลัง ฟังธรรมะมันก็จะไม่เข้า แต่ถ้าจิตมีกำลังเมื่อไหร่ ฟังความจริง ความจริงมันจะหลั่งไหลเข้าไปสู่จิตเรา แล้วจิตเรานี่มันจะพอใจมาก เมื่อมันรับเอาธรรมะเข้าไป พอรับเอาธรรมะเข้าไปนี่ ความธรรมะเนี่ย มันเป็นธรรมชาติหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นธรรมชาติหมด มันไม่มีเรา เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยมันเป็นเราไม่ได้จริงๆ ความหลงเท่านั้น นี่แหละความหลงนี่แหละตัวการใหญ่ ที่ว่ามันหลอกลวง ว่ามีเราอยู่ในจิต มีเราแอบอยู่ในจิต เวลาทำอะไรก็มีเราทำ เวลาโกรธก็มีเราโกรธเวลาพอไม่พอใจก็มีเรา ทั้งพอใจและไม่พอใจ มีทุกข์ก็มีเรา ว่าเราเป็นทุกข์ ที่จริงความเป็นเราอันนี้เกิดจากความหลงอย่างเดียว หลงอย่างเดียว ถ้ามันไม่มีเรามันก็จะมีแค่ผู้รู้กับสิ่งถูกรู้จำสภาวะธรรมนี้ไว้ให้ดีเลย พอจิตตั้งมั่นมันจะมีแค่ผู้รู้กับสิ่งถูกรู้ แล้วท่านให้น้อมไปสู่อมตะธรรมคือความไม่มีอะไร นี่คือหลักธรรมของพระพุทธเจ้า สรุปแล้วปฏิบัติธรรมนี่ไม่ใช่เพื่อเอาอะไร ปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้เห็นว่ามันไม่มีอะไร เหมือนคุณยายพูดก็เหมือนกันเหมือนกับว่ามันวูบขึ้นมาแต่ก่อนมันวูบมันปี๊ดขึ้นไป ตอนหลังมัน วูบขึ้นมาแล้วก็วูบหายไปวูบขึ้นมาหายไปเกิดดับไปนี่ก็เรียกว่าความเกิดดับของรูปของนามของอารมณ์ทั้งหลาย มันไม่ใช่เรามันเกิดเองมันดับเอง ไอ้ตัวญาณน่ะมันเป็นตัวเห็นตัวรู้ ญาณที่เกิดจากการปฏิบัติ ก็คือมันประมวลเอาธรรมะ ที่เราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแล้วมาเป็นญาณญาณนี้ก็เกิดกับจิตเรา มันก็ทำให้จิตเราเห็นสภาพความจริง มีทั้งสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมศรัทธาธรรมวิริยะธรรม มันประมวลเข้ามาหมด แล้วมาเป็นคุณสมบัติภายในจิตของเรา เป็นจิตที่มีธรรมะเข้ามาประกอบ แล้วธรรมะเหล่านี้มันก็ มันก็อาศัยจิตอยู่ จิตมันไปรู้อะไรธรรมะพวกนี้มันก็เป็นปัญญา เห็นว่ามันเกิดแล้วดับมันไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา มันจึงเหมือนว่าพูดอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ถึงใจเลยอ่ะ ยิ่งไปพูดอะไรที่มันยืดเยื้อ มันพูดไม่เป็นมันคิดไม่ออกแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่อยากคิดด้วย มันอยากมันอยากพูดอยู่อันเดียว คือยึดอะไรไม่ได้ ไม่มีอะไรให้ยึด มันมีอยู่ แต่ไม่ได้มีเพื่อให้เรายึด มันมีตามธรรมชาติของมัน เหมือนเรามีกาย ก็ตามธรรมชาติของมัน เรามีจิต ก็ธรรมชาติ แท้จริงมันไม่ใช่เรา แต่มันเป็นกายเป็นจิตตามสมมุติเฉยๆ มันเป็นแค่รูปแค่นาม หรือถ้าหากว่าลึกๆก็คือมันเป็นแค่สิ่ง เป็นสรรพสิ่งอ่ะเป็นสิ่งผู้รู้สิ่งถูกรู้ ความเป็นเราจะไม่มี เพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมนี้เพื่อ ไม่มีเรา ไม่มีอะไรเป็นเราได้เลย ถ้าเป็นเราเมื่อไหร่ก็คือหลงเมื่อนั้น หลงนี่แหละคือพาเวียนว่ายตายเกิด มันเวียนว่ายตายเกิดเพราะตัวหลงตัวนี้ตัวเดียว ถ้าเปลี่ยนหลงให้เป็นรู้ รู้ว่าไม่ใช่เรา รู้ว่ามันไม่ได้เป็นอะไร อย่างนี้มันก็หายหลง มันจึงต้องอาศัยการปฏิบัติที่ต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็ไม่ได้หมายความมาตั้งหน้าตั้งตาสติจ๋า ภาวนาจ๋า ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ คนเราอ่ะมันมีชีวิต มันก็ต้องมีหน้าที่การงาน มีในชีวิตประจำวันแต่ว่า เราเอาหน้าที่การงานเอากิจกรรมต่างๆในชีวิตของเรา เป็นเครื่องมือฝึกจิตไปพร้อมๆกัน แบบนี้มันเป็นธรรมชาติดี ถ้าหากว่ามี ถ้าอินทรีย์มันยังอ่อนอยู่เออ มีรูปแบบมันก็ดีนะ มันก็ทำให้ไปได้เร็วขึ้น หรือถึงแม้ว่าเราชีวิตประจำวันเราก็ทำอยู่แล้ว พอมีเวลา ก็เอาอย่างคุณยายว่านั่นแหละ ขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำ แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยแค่ขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำนี่ เออ จะล้มตัวลงนอนมันไม่ยอมเลยนะมันมันแสดงว่าจิตใจมันเคยปฏิบัติมานานแล้ว ตั้งแต่อดีตมาแล้วพอพอพอมันไม่ได้ทำตามสัญญา ที่ตัวเองตั้งเงื่อนไขเอาไว้ตั้งปณิธานเอาไว้มันมันไม่ยอม อันนี้เป็นจิตที่มันเคยฝึกฝนอบรมมา มันก็เลยมีคุณสมบัติพอใจที่จะปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า อันนี้แหละที่พระเจ้ารับรองว่ามันเป็นสิ่งประเสริฐ มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตของเรา ทุกคน มันก็รอความตายกันทั้งนั้นแหละ ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้ ไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้า อยู่ในใจเราเนี่ย ก็แสดงว่าการ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบคำสอนของพระเจ้านี่เป็นหมันไปเลย ไม่ได้รับประโยชน์เหมือนสัตว์เดรัจฉาน เกิดมาแล้วก็แก่เจ็บตายไปสนุกสนานเพลิดเพลินสืบพันธุ์ แล้วก็ตายไปอยู่อย่างนั้นน่ะ ทำไปตามสัญชาตญาณ ทำไปตามอำนาจของกรรมที่มันบังคับบัญชา แต่เรามีสติ รู้ทันอารมณ์พวกนี้ที่มันเกิดแล้วเห็นมันว่ามันเกิดแล้วดับ มันเป็นเราเป็นตัวเป็นตนเราไม่ได้ มันก็เลยเห็นความจริงขึ้นมา เราไม่คอยตามมันไป มันก็แค่เกิดแล้วก็ดับไป บางคนว่าเหมือนไม่ได้อะไรเลยปฏิบัติ แล้วถามว่าทุกข์น้อยลงไปไหม น้อยลงไป ก็นี่แหละได้ทุกข์ทำให้ทุกข์น้อยลงไป หรือเห็นไหมว่ามันอารมณ์ทั้งหลายมันมัน มันเกิดดับเร็วขึ้น แต่ก่อนมัน มันเป็นศอกอะไรอย่างที่คุณยายพูดอะนะ เออ ตอนนั้นตอนมันก็ลดลงมา เออ เป็นคืบ เป็นนิ้ว หรือว่าเอาเคยเป็นชั่วโมงเป็นวัน ลดลงมาเป็นครึ่งวัน ลดลงมาเป็นชั่วโมง ลดลงมาเป็นนาที ลดลงมาเป็นวินาที ลดลดลงมาเป็นขณะจิต เนี่ย เกิดปุ๊บดับปุ๊บ เกิดพร้อมดับพร้อม แต่จะขนาดไหนก็ตาม ถ้าชีวิตยังอยู่ ถ้าชีวิตยังอยู่ อายตนะยังอยู่ตราบใด การกระทบอารมณ์ยังมีอยู่ตราบใด ต้องมีทุกข์อยู่ แต่มันทุกข์ชั้นนอก มันทุกข์อยู่ชั้นนอกนะ กระทบแป๊บ มันแป๊บขึ้นมา มันก็มี มีไอขึ้นมานะ จะไม่ทุกข์เลยมันก็ไม่ใช่นะ แต่มันไม่เข้าไปถึงในจิตเรา ไอ้ตัวจิตเนี่ย ตัว ตัวจิตตัวในมันไม่เอา เพราะมันรู้แล้ว มันเข้าใจแล้ว แต่ไอ้ตัวนี้ห้ามไม่ได้ ไอ้ตัวอายตนะเนี่ย อายตนะยังอยู่ แต่ถ้าขัดเกลามันอายตนะตัวนี้ มันก็จะทำงานเร็วขึ้น เร็วขึ้นจนมันมีปัญญา แก้ไขทุกสถานการณ์ ไอ้แป๊บปั๊บอะไรก็ลดลงไปด้วย น้อยลงไปด้วย มันก็เฉย อุเบกขา มากขึ้น ถึงจะยังมีอายตนะอยู่ มันก็นิดๆหน่อยๆ หรือบางทีส่วนใหญ่มันมักจะเฉย แล้วก็แปลกอย่างหนึ่งนะ อาตมาเหมือนคุณยายอย่างหนึ่ง คือไม่อยากไปสุงสิงกับใครอ่ะ อยู่วัดก็อยากอยู่คนเดียวแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีการมีงานแล้วก็เออเอาทำ มีคนไปมาหาสู่มีคนไป เยี่ยมไปเยียนหรือไปถามปัญหาธรรมะ อยากฟังธรรมะอะไรอย่างนี้เอาสงเคราะห์ไป แต่ถ้าจะให้ไปหาคนนั้นคนนี้นี่ มันขี้เกียจอ่ะ มันขี้เกียจพูดอ่ะ มันไม่อยากไปพูดไปจาอะไรกับใคร เหมือนมันไม่ มันไม่ได้สำคัญอ่ะ พวกนี้ มันเป็นแค่เรื่องของชีวิต ถ้าอันไหนจำเป็นสำหรับชีวิต ตัวเราเองกับ คนอื่น หรือกับวัดวาพระศาสนาอย่างเงี้ย เออ อันนั้นต้องได้ทำ แต่ถ้ามัน มัน มันเกี่ยวกับตัวเองอย่างเงี้ย ก็เท่าที่จำเป็นอ่ะ ก็แค่ รับประทานอาหาร เอามี ได้มีขบมีฉันแล้ว พักผ่อนหลับนอนเพียงพอแล้ว ออกกำลังกาย พอให้มันมีชีวิตอยู่ได้ มันก็เห็นแค่นี้อ่ะ อย่างอื่นก็ไม่ได้ ไม่ได้เอาอะไร หรือว่าให้มันเกิดความเข้าใจ ธรรมะ เวลา เวลาพูดแล้วอยากให้คนเข้าใจ ตัวเองรู้สึกว่าพูดง่ายๆ มันไม่ค่อยเป็นอ่ะ อย่างคุณยายพูดภาษาธรรมมันง่ายๆอ่ะ แบบอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เออ มันฟังง่ายดี แต่เราอธิบายแบบนั้นไม่เป็น อธิบายแต่ว่ามัน ความจริงของมันอ่ะ มันไม่มีเราอยู่จริงๆ แล้วเวลาปฏิบัติมันก็เข้าถึงตรงนั้นได้ด้วย แล้วก็ฝึกจนกระทั่งมัน มันต้องการเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ ก่อนจะนอนอย่างนี้ เราก็จะทำจิตให้มีกำลังขึ้นมา แล้วเรารู้รหัสของมันด้วยว่าจิตเนี่ยมันต้องวางจิตเป็น สุดท้ายจิตเนี่ยวางจิต ความเป็นเรามันก็ดับไป พอเป็นเราดับไปแล้วมันจะอะไรเกิดขึ้นก็ตาม มันก็ปล่อย ปล่อยให้มันหลับไป ให้กายมันหลับ ตอนแรกอะปล่อยจิตก่อน จิตเนี่ยมันปล่อยวางจิตได้แล้ว มันก็ดูอยู่กับกาย ไม่มีจิต แต่ตัวรู้ยังอยู่ รู้เฉยๆ รู้กายก็ปล่อยให้กายมันหลับไป ก็พักผ่อน ถ้ามันยังไม่หลับก็ปล่อยมันไป อยู่เฉยๆไป ถึงเวลามันก็หลับไปเอง หลับตื่นขึ้นมาก็เอา ถ้ามันร่างกายมัน มีกำลังวังชา มันสดชื่น มันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร ก็ทำกิจวัตรประจำวันไป หรือทำหน้าที่อบรมสั่งสอนไป แต่ถ้ามันเจ็บป่วยไข้ก็เอาไปหาหมอ หรือว่าพักผ่อนหลับนอนหาอยู่หายาอะไรก็ว่าไป นี่มันเป็นเนื้อหาของชีวิตอ่ะ ด้านหนึ่งธรรมะ ธรรมะนี้จะต้องสอนตัวเอง ให้เกิดความเข้าใจสูงสุด ว่าสุดท้าย มันยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้จริงๆมันไม่มีอะไรเป็นเราจริง ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นเรา มันมีเรา เกิดขึ้นแสดงว่าหลงทันที ผลถ้ามันเป็นเราเมื่อไหร่เราไม่ตามมันต้องดูตัวนี่แหละ ความรู้สึกว่าเป็นเราเนี่ย ดูแล้วมันก็จะดับไป ความเป็นเรามันก็ไม่มีมันก็หายไป มันก็เหลือเป็นธรรมชาติเท่านั้นเอง ส่วนชีวิต ก็ทุกคนถ้ารู้หน้าที่ของตัวเองนะ ทำหน้าที่อย่างถูกต้องเหมาะสม เป็นประโยชน์ต่อตนเองเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้แล้ว สำหรับชีวิต มันก็มีแค่นี้ชีวิต ด้านหนึ่งก็คือทำความเข้าใจเรื่องของตัวเอง ให้เข้าถึงความจริงแท้ ว่าแท้จริง มันสมมุติว่าเป็นเราเฉยๆมันไม่มีเราจริง ส่วนด้านนอก ชีวิตยังอยู่เกี่ยวข้องกับโลกเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ให้มันถูกต้องเหมาะสม ไม่ให้เกิดปัญหาก็ใช้ได้ ถ้าใคร อยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันแล้วถ้ารู้หน้าที่ของตัวเองนะมันสบายเลย ปัญหาไม่ค่อยมี เอาสุดท้ายนะ สุดท้ายตั้งใจอุทิศบุญนะ รวมบุญกันเข้าไปนะ บุญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมกับบุญของครูบาอาจารย์ แล้วก็ตั้งใจอุทิศบุญไป ขออำนาจพระพุทธเจ้าอำนาจพระธรรมอำนาจพระสงฆ์จงดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมกับบุญของครูบาอาจารย์ ให้แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวร ของพ่อแม่สามีภรรยาลูกหลานพี่น้องผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวรของผู้ที่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ผู้ที่มีส่วนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีส่วนบริหารจัดการมีส่วนช่วยกันดูแลแก้ปัญหาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่กำลังต้องการบุญจากข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้ทุกชั้นทุกภูมิขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้าที่รวมกับของครูบาอาจารย์ให้เพียงพอแก่ความต้องการตลอดเวลาตลอดไปด้วยเถิด ให้ไปให้ไปให้ไป พวกที่รับบุญไม่ได้ก็แผ่เมตตาให้ด้วยนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นมีส่วนได้เสวยกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วด้วยเถิด แผ่เมตตาไป ให้บุญไป แล้วก็ให้ทุกท่านทุกคนมีเจอความเจริญก้าวหน้าในธรรมนะ บรรลุมรรคผลและก็นิพพานในที่สุด พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ